4 ปีนักษัตรที่อยากปังเหมือนคนอื่นเขาแต่ไม่กล้าเปลี่ยนตัวเอง อันนี้คุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า วันนี้อาจารย์แบงค์มีคำตอบนะครับ4นักษัตรนี้มักจะเจอปัญหานี้บ่อยครั้งนะครับ เพราะว่าเห็นโพสต์คนอื่นเขา Facebook คนนั้นยอดโตคนนี้เฮ้ยฉันอยากมีเหมือนเขาบ้างจังแต่ทำไมฉันไม่ทำเหมือนเขาบ้างเลย คุณอะคิดอยู่ตั้งนานจริงปะคิดมาตลอดแต่คุณไม่ทำสักทีแล้วมันจะเกิดได้ขึ้นได้ยังไงอะนึกออกปะสิ่งที่สำคัญนะมันอยู่ที่ว่าคุณมัวแต่คิดนั่นเอง แต่คนอื่นน่ะเขาไม่ได้คิดอย่างเดียวไงเขาทำซึ่งคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ทำได้นะ ทำธุรกิจเลยดี ขายอะไรก็ไม่ปัง ต้องทำไง ก็ต้องทำธุรกิจให้ตรงดวง รวยง่าย รวยไว เจอธุรกิจที่ใช่ ตอบโจทย์ทุกปัญหาที่คุณเจอ โปรนี้สำหรับเจ้าของธุรกิจตัวจริงเท่านั้น ทักไลน์มาเลยตรงนี้ @banktarot ครับ อะไรนะ3แบงค์แดงเหรอโหอย่างนี้ผมต้องรีบเลยรีบเลย เดี๋ยวผมทักไปเลยนะ เดี๋ยวผมทักไปเลยนะ นั่นก็คือนักษัตรแรกคือมะเมียครับ นักษัตรที่ 2 คือนักษัตรฉลูครับ นักษัตรที่3นะครับนั่นคือมะโรงครับ นักษัตรสุดท้ายคือนักษัตรขาน ต้องบอกเลยว่าสี่นักษัตรนี้สามารถปังโดดเด่นและเฮงได้อย่างเช่นกัน คุณแค่ทำอย่ามัวแต่คิดนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับอาจารย์แบงค์เคโดกดติดตามกันด้วยล่ะ